สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า จะห้ามประหารชีวิตคนที่ทำลายชีวิตคนอื่นอย่างนั้นหรือ ท่านผู้ชมครับ จากข้อมูลที่มาจากถ้อยแถลงของนายสมชายหอมละออ ในฐานะประธานคณะกรรมการรณรงค์เพื่อยกเลิกโทษประหารชีวิตในประเทศไทยนั้น ปรากฏว่ามีประเทศในโลกนี้ ได้ยกเลิกโทษประหารชีวิตไปแล้วรวม 104 ประเทศ ในขณะที่ยังมีอีกกว่า 50 ประเทศที่ยังไม่ได้ยกเลิก และในจำนวน 50 กว่าประเทศที่ยังไม่ได้ยกเลิกโทษประหารชีวิตนั้น มีประมาณครึ่งหนึ่งคือ 20 กว่าประเทศ ที่นำโทษประหารชีวิตมาใช้บังคับจริง ซึ่งในจำนวนนั้นก็มีประเทศไทยรวมอยู่ด้วย ท่านผู้ชมครับ ผมนั่งฟังนายสมชายหอมละออแถลงเมื่อวันก่อน ที่อธิบายว่าสาเหตุที่ต้องการให้ประเทศไทยยกเลิกโทษประหารชีวิตนั้น นอกจากจะอยากให้ประเทศไทยหลุดพ้นจากการเป็นประเทศล้าหลังป่าเถื่อน ที่ยังมีโทษประหารชีวิตแล้ว ยังบอกด้วยว่าการประหารชีวิตเป็นการล่วงล้ำสิทธิในการมีชีวิตอยู่ของบุคคล ซึ่งเป็นสิทธิเสรีภาพที่ไม่สมควรจะต้องสูญเสียไปโดยการลงโทษประหารชีวิต ทั้งนี้เพราะเป็นไปตามหลักสิทธิมนุษยชนตามกฎบัตรสหประชาชาติว่าด้วยสิทธิมนุษยชนที่ประเทศไทยเป็นภาคี และก็ให้มันเป็นเรื่องบังเอิญที่ว่า ผมและใครต่อใครอีกหลายคน ได้ฟังการแถลงของนายสมชายหอมละออ เป็นสองกรรมสองวาระ และในฐานะที่นายสมชายสวมหมวกคนละใบในเวลาไล่ๆกัน หมวกใบหนึ่งนายสมชายหอมละออ ได้แถลงในฐานะที่เป็นหนึ่งในคณะกรรมการคอป.หรือคณะกรรมการอิสระเพื่อตรวจสอบค้นหาความจริงเพื่อการปรองดองแห่งชาติ ซึ่งดูเหมือนว่า ข้อสรุปที่นายสมชายหอมละออแถลง ไม่ได้พูดถึงสิทธิความเป็นคน หรือสิทธิเสรีภาพในชีวิตและร่างกาย หรือปัญหาในเรื่องสิทธิมนุษยชน ของผู้ที่เสียชีวิตจากการปราบปรามและสลายการชุมนุมเมื่อเดือนเมษายนพฤษภาคม 2553 เลยแม้แต่น้อย มีหนำซ้ำยังมีเนื้อหาบางตอนเป็นการให้ร้ายผู้ที่เสียชีวิตราวกับจะบอกว่าการตายของบุคคลเหล่านั้นเป็นเรื่องสมควรแก่เหตุแล้ว เนื่องจากคนเหล่านั้นก็มีส่วนผิดด้วย ท่านผู้ชมครับ แต่เพียงไม่กี่วันให้หลัง ผมและใครต่อใครอีกหลายคน ก็ได้ยินเต็มสองหูจากบุคคลคนเดียวกัน ซึ่งสวมหมวกอีกใบหนึ่ง ในฐานะประธานคณะกรรมการรณรงค์เพื่อยกเลิกโทษประหารชีวิตในประเทศไทย ที่แถลงอย่างชัดถ้อยชัดคำว่าโทษประหารชีวิตเป็นการละเมิดสิทธิเสรีภาพในชีวิตและร่างกายของบุคคล เป็นการลงโทษที่ใช้ความรุนแรงและทารุณกรรมต่อชีวิตมนุษย์ และยังได้ตอกย้ำด้วยว่าโทษประหารชีวิตนอกจากจะไม่สามารถระงับยับยั้งความรุนแรงได้แล้ว ยังทำให้ความรุนแรงเพิ่มขึ้นอีกด้วย ท่านผู้ชมครับ จากการฟังนายสมชายหอมละอแถลง ในสองกรรมสองวาระ และในฐานะที่สวมหมวกคนละใบไปแล้ว ตกลงก็เลยไม่รู้ว่าองค์กรที่เขาสังกัดทั้งสององค์กร จะเอาอย่างไรกันแน่ ในเรื่องสิทธิความเป็นคนของผู้บริสุทธิ์ที่ถูกฆาตกรรมอย่างทารุณ กับสิทธิการมีชีวิตอยู่ของฆาตกรฆ่าคนตาย เพราะในด้านหนึ่ง รายงานของคอป.ที่นายสมชายหอมละอแถลง ดูเหมือนจะมองว่าการตายของคนตั้งเกือบ100ชีวิตในเหตุการณ์เดือนเมษาพฤษภาปี 2553 นั้น ไม่ได้เกิดมาจากสาเหตุ การละเมิดสิทธิมนุษยชนสักเท่าไหร่ ทั้งที่คนเหล่านั้นอยู่ในฐานะผู้ถูกกระทำจนเสียชีวิตและบาดเจ็บสาหัส แต่ที่บุคคลที่ศาลพิพากษาถึงที่สุดให้ลงโทษประหารชีวิตด้วยข้อหาทำลายชีวิตคนอื่น กลับจะได้รับความเห็นใจและบอกว่าคนเหล่านั้นมีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตอยู่ไม่สมควรตาย ก็แล้วคนมีชีวิตที่ถูกฆ่าทำลายจนดาวดิ้น ด้วยฝีมือของนักโทษประหารเหล่านั้นล่ะ เขาเหล่านั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตอยู่หรือจะบอกว่าเขาเหล่านั้นสมควรตาย ตลกสิ้นดีเอาตรรกะอะไรมาวัดค่าชีวิตของคนก็ไม่รู้ ถามอีกครั้งเถอะครับว่าท่านประธานคณะกรรมการรณรงค์เพื่อยกเลิกโทษประหารชีวิตในประเทศไทยว่า ท่านและองค์กรของท่านต้องการให้ยกเลิกโทษประหารชีวิตที่บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายอาญาและกฎหมายอื่นทั้งหมดเลยใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นผมก็อยากจะขอให้ท่านและองค์กรของท่านแถลงออกมาให้ชัดๆเลยว่า ต่อจากนี้ไป โทษประหารชีวิตต่อผู้กระทำความผิดฐานข่มขืนแล้วฆ่า จะยกเลิกใช่ไหม โทษประหารชีวิตต่อผู้กระทำความผิดฐานผู้ฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนจะยกเลิกใช่ไหม รวมทั้งโทษประหารชีวิตต่อผู้กระทำความผิดฐานค้ายาเสพติด ก็จะยกเลิกด้วยใช่ไหม ก็แปลกดีประเทศไทย พอมีใครมาเรียกร้องให้ยกเลิกหรือแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ก็ออกมาต่อต้านกลด่ากันเป็นวรรคเป็นเวร ถูกไล่ให้ไปอยู่ประเทศอื่นบ้างถูกชกปากบ้าง แต่ที่คณะกรรมการรณรงค์ที่มีนายสมชายหอมละออเป็นประธานแถลงข่าวอึกทึกครึกโครมเรียกร้องให้ยกเลิกโทษประหารชีวิตกลับไม่เห็นมีใครว่าอะไรท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าจะห้ามประหารชีวิตคนที่ทำลายชีวิตของคนอื่นก็อย่างนั้นหรือก็มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ